สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ใน game Roblox อีกแล้วอยู่ใน map ของ Survive Overnight in เอ่อ Mega Store มั้งเอ่อมันเป็น game เอาตัวรอดใช่ปะน่าจะคล้ายๆกับไอ้ เอส ซี พี สามศูนย์ศูนย์แปด เอ่อผมว่าตอนนี้เราต้องเก็บของไปให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่งั้นเราจะลำบากเอา Energy เราสามารถเกินร้อยได้ด้วยเหรอ ผมว่าตัวนี้ปลอดภัย คิดนะ คิดอย่างนั้น ต้องให้มันล็อก อุดไว้อย่างนี้ ตัวนี้โซฟาครับ โซฟาแล้วก็ เอ่อ อึ๊บ โอเค แล้วก็เหลือฝั่งนี้ แล้วก็บ้าง จะรอดไหม โอ้ย ตรงนี้ร่วงเหรอ เสียงอะไร อ่ะอ่ะอ่ะอ้าวโอ้ย เขากัดแล้ว เริ่มกัดแล้ว เอ้ยผมก็แค่เดินวนนี่ใช่ปะ และนี่นะครับ เป็นศึก เอ่อ ศึก ศึกที่ดุเดือดครับ โอ้โห เดือดดุ เออ เฮ้ย นี่ไฟฉาย เออ อันนี้ อันนี้ของสำคัญ เพราะว่ากลางคืนเรามองไม่เห็นเลย เก็บก่อนนะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีปืนก็ตาม กินโคล่าแล้วผมจะได้ อ้าว นี่ไงปืน ปุ๊บปุ๊บมาปั๊บ ไหน อันนี้ร้านปืนเหรอ เฮ้ย จริงดิ ร้านปืน อันนี้คือร้านปืนเลย แล้วก็ปิด โอเค เออ เพื่อนขึ้นได้ป่าวะ <laughs> เนี่ย พอเราอยู่กันสี่คนปุ๊บ ก็สบายนะ ผมว่าไม่น่าจะมีอะไรบุกเข้ามาได้ เพราะว่ากำลังพลเราแน่นหนามากครับ มาละฮะ กลางคืน อันแน่ เอ้ย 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 โห เฮ้ย เปิดไฟฉายค้างไว้แล้วก็ เอ้ย รอดกันอยู่ครับ ยังรอดกันอยู่ ผมว่าอยู่ข้างบนเนี่ยเราปลอดภัย สู้มันเพื่อน สู้มัน เพื่อนบอกสู้อะไรเราไม่มี <laughs> ไม่มีปืน เอ้า อันนี้แย่จริง เราตายกันหมดเลย ไงดีวะเนี่ย เออ เพื่อนเราอยู่ฝั่งนู้นครับ สุดท้ายเหลือผมคนเดียว อีกแล้ว เรียบร้อยครับ กลางวันแล้ว ผมรอดคืนแรก เอ่อ การจากไปของเพื่อนนั้นเป็นอะไรที่น่าเศร้าครับ แต่ว่าเราก็ได้แต่ทำใจนะ โอ้ แย่แล้วว่ะ สุคุนะ
Hello, hello. Join guys. Guys, join.
ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ ในการสื่อสารกับทีม ถึงแม้ผมจะฟังเขาพูดไม่รู้เรื่องก็ตาม อันนี้หนึ่ง หยิบอันนี้ หยิบอันนี้ แล้วก็แอมโม หยิบกระสุนมาครับ นี่เหรอ แจ่มเลยเพื่อน ปืนอยู่นี่ เรียบร้อย นี่ครับ แล้วก็แท็บหมดเลยนะ เฮ้ย ตัวนี้เป็นกระสุนนี่หว่า โชกุนแอมโม มาครับ ตอนนี้ผมทรงพลัง บอกเลยว่าทรงพลังมากๆ แล้วก็กินเลยเบอร์เกอร์นะ เดี๋ยวไม่ได้กิน กินก่อนเดี๋ยวไม่ได้กิน ว่าที่เหลือเราน่าจะต้อง นั่นไงเพื่อนเราเริ่มสร้างฐานทัพแล้วครับ มา เราก็ต้องเอาบ้างนะ แผ่นสังกะสีแตกๆหักๆนี่มาแล้วกันนะ เตียงครับ เตียงเนี่ยเป็นสิ่งที่ใหญ่มากๆนะ ซึ่งมันเหมาะที่จะเอามาเอ่อปิดตัวเรา เอามาปิดอย่างนี้ ซึ่งมีเอ่อช่องตรงนี้เอาไว้สำหรับการแทรกตัวครับ แต่ว่ามันจะขึ้นมาทางนี้ได้ดิเพื่อน ไม่ได้ไม่ได้ ทางนี้มันปล่อยว่างไม่ได้ รีบอุดช่องโหว่เดี๋ยวนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะตายกันหมดนะ นี่อุดเอาไว้ ยังเหลือเวลาอยู่อีกหน่อยนึง เพื่อนเรามาอยู่ด้วยกันกันเถอะนะตรงนี้ มาเร็ว เพื่อนเตรียมตัว ได้ได้ได้ ได้เลยเพื่อน เรามีปืน ผมว่าสุขนะนี่คนนี้เขาอาจจะปกป้องเราได้ หรือเปล่า โอ้โห มัน มันตีแตกหมดเลยว่ะ ตรงนี้ไม่ปลอดภัยอะเพื่อน Energy เราพร้อมนะ Stamina เราก็เต็ม แบบว่าเราพร้อมวิ่งอะ รอดรอดรอด เรียบร้อย ปลอดภัย เออว่าเพื่อนวิถีบ้านลอย ได้ได้ได้ อัน อัน อันนี้ซื้อ อันนี้ซื้อ เดี๋ยวมันมาได้นะ เอ้ย เอ้ย โดนจับเหรอ แล้ว แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ย เจอเร่ เรา เรายังไม่โดนเล็งว่ะ เจอเร่ มิสเตอร์เจอเร่ เรายังไม่โดนเล็ง น่าจะ น่าจะปลอดภัยอยู่ อ้าวเพื่อนเดี๋ยว แล้วทำไมไปอยู่อะไรตรงนั้น ไม่ขึ้นมาข้างบน เอาแล้วแหละ เอาแล้วเจอ เจอรี่ ไม่ดูเวลากันเลย ไม่นะ <laughs> ผมสูญเสียเพื่อนไปแล้วครับทุกคน เพื่อนเราได้จากโลกนี้ไปแล้ว แล้วเพื่อนเราจากไปแล้ว แล้วเราจะอยู่ต่อทำไมลุยเลยละกัน ใส่กระสุนครับ ใส่กระสุน ยิงให้ยั้ง ยิงไม่ยั้งครับ ยิงไม่ยั้ง ไม่ยั้ง ยิงไม่ยั้ง ดูหลังไว้ด้วยครับ เผื่อมีตัวเข้าหลังนะ เดี๋ยวมากันทั้งร้านเลยวะเนี่ย ผมต้องรักษาระยะห่างครับ เราต้องเดินด้วยนะ เป็นระยะระยะ ผมว่าสุพนัทนี่คนนี้เขาอาจจะปกป้องเราได้ สุดท้ายเหลือผมคนเดียว อีกแล้ว แล้วเพื่อนเราจากไปแล้ว แล้วเราจะอยู่ต่อทำไมล่ะ เดินติด แล้วเดินกลับไปโดน damage รัวๆตาย ตายเลย ในท้ายที่สุดนะครับผมไม่สามารถทนกับความเหงาได้ เพราะว่าเพื่อนของผมนั้นจากไปก่อนตลอดเวลาเลย เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ถ้าชอบฝากกดไลค์ถ้าอยากดูคลิปต่อไป ฝากกด sub ไปด้วยนะครับ จะได้ไม่ลืมกัน จากคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไว้เจอคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า เย่